เรามาอัปเดตกันดีกว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานใหญ่อย่าง Louis Vuitton Event ที่ประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดนี้ลิซ่าของเราก็เดินทางอยู่ที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ล่าสุดอีกมีการเปิดเผยรายชื่อของแขกที่จะเข้าร่วมงาน Louis Vuitton Event วันพรุ่งนี้มาด้วย เอามาส่องกันดีกว่านะครับว่านอกจากลิซ่าของเราแล้วจะมีใครอีกที่จะเข้าไปร่วมงาน คนแรกเลยที่มีการเปิดเผยชื่อออกมานั่นก็คือ J-Hope จาก บี ที เอส แล้วก็ยังมี Felix จาก Stray Kids นะครับ น้องชาย Felix ของลิซ่าเองจะได้เจอกันอีกแล้วในงานอีเวนต์ของ Louis Vuitton นอกจากทั้ง J-Hope แล้วก็ Felix ก็จะมีนักแสดงนะครับ อย่างพี่กงยู จอนจียอน จองโฮยอน ชินมินอา แบดูนา แล้วก็จอนจีอันนะครับ นี่คือรายชื่อของแขกคร่าวๆเลยที่มีการเปิดเผยออกมาว่าพรุ่งนี้เหล่าเซเลบริตี้ทั้งหมด เก้า คนนี้เขาจะเข้าร่วมงาน Louis Vuitton Event เรามาดูกันดีกว่าว่าลิซ่านั้นจะมีโมเมนต์กับใครยังไงกันบ้างแต่ที่ชัวร์ๆต้องชวนน้องเฟลิกซ์นั้นถ่ายรูปอีกแน่นอนเลยอย่างงาน Louis Vuitton Paris Fashion Week ก็อยู่ด้วยกันเมาด้วยกันช่ำส่วนอีกหนึ่งเรื่องมากันต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่า ตอนที่ลิซ่านั้น landing มาที่ประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยนะครับ มีการสังเกตเห็นว่าเสื้อของลิซ่านั้นจู่ๆมันก็แปลกหูแปลกตาจังเลย เป็น merch ของ LLOUD Official ก็จริง แต่มันไม่เคยอยู่ใน category ไหน หรือว่านี่คือจะเป็น merch ใหม่ที่ลิซ่านั้นกำลังจะเตรียมตัวปล่อยขาย เสื้อแจ็คเก็ตแบบมี hood แล้วก็สัญลักษณ์ Double L โลโก้ของ We Are LLOUD อยู่ตรงหน้าอกด้านซ้ายเด่นๆเลย แถมตัวกางเกงวอร์มก็มีลายสกรีนแปลกๆอีก เขาก็เลยเดากันว่า นี่อาจจะเป็น merch ใหม่ที่ลิซ่านั้นกำลังจะเตรียมตัวปล่อยขายในปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นไปได้ เสื้อแจ็คเก็ตแบบมี hood แล้วก็โลโก้ Double L และกางเกงวอร์มที่เข้าเซตกัน ถ้าหากว่าลิซ่าเปิดขายคนเขาจะต้องกดซื้อกันกระหน่ำแน่ เพราะว่าในตอนนี้ก็มีการเล็งๆกันแล้วว่าเป็น merch ใหม่ของลิซ่าจริงไหม หรือว่ากางเกงวอร์มนั้นจะเป็นของแบรนด์อื่น แต่ว่า Double L ที่อยู่แจ็คเก็ต hood นั้น มันต้องเป็นของ We Are LLOUD ของลิซ่าแน่นอน เป็น merch ใหม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับความเห็นต่าง ไหนทุกคนคิดว่าเป็นสินค้าคอลเลกชันใหม่ของลิซ่าหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้ แต่ที่ชัวร์ๆเตรียมตังกันไว้เลย เพราะว่าอีกไม่ใกล้ไม่ไกลลิซ่าน่าจะปล่อย merch ใหม่ตามที่เขาเดาๆกัน คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ